สวัสดีจ้า บ้านโคกพัดทินเด้อจ้า มื้อนี้ก็สิเฮ็ดไอ้ลาบเนื้อแต่ว่าหั้งเป็นตอนเด้อจ้าแต่ว่าหั้งบ่กินดิบจ้า ล้วนมาเรียบร้อยแล้วจ้าข้างใน ก็สิใส่ เฮ็ดคือลาบนี่ล่ะจ้าแต่ว่าหั้งเฮ็ดสุกจ้า เสียงไผโทรมาเนาะ สิบ่เผ็ดโพดบ่จ้ะเผ็ดเผ็ดได้บักพริกนี่จ้ะ เห็นบ่จ้าเป็นตาแซ่บบ่ ตบด้วยบักนาวเด้อจ้ะ น้องสาวว่ามักกินส้มได้สิบ่ส้มซะบ่อะ จักหน่อย ผู้ใดอั่นรับตาไว้เด้อจ้าผงนัวผู้ใดบ่มักก็ได้ <laughs> แต่บ่มีผงนัวมันมาสิแซ่บเนาะพี่น้อง โอ้ยหิวข้าวแล้วเด้อบาดนี่ กินเป็นตาเผ็ด จวดลงอีกแล้วจ้ะนี่ พริกเผ็ดเผ็ดพริก เพิ่นพริกหยังพริกกะเหรี่ยง แล้วซะ คนละหม่อง ผู้หนึ่งถือกล่องให้ ขออนุญาตซิมมึงเด้อเนี่ยจ้ะซิมตอนนี่แหละ จังไงเนี่ย ล้วนใจอันนี้มาแล้วล่ะ เกลือมาจักหน่อยเลยล่ะ ข้าวคั่วใส่เบิดโลด แต่ว่าอันความเผ็ดใส่แล้วเด้อ เป็นตาแซ่บบ่จ้ามากินข้าวนำกันเด้อนี่เด้อ มาเทกินข้าวนำกันบัดนี้ โอ้ย มองเห็นบ่พี่น้อง มองเห็นบ่โอ้ยเป็นตาแซ่บมากินข้าวนำกันเด้อจ้าเด้อ ฉันบ่ถนัดกินดิบปานใดจ้า มองบ่เห็นเนาะ มาเด้อมากินข้าวนำกันเด้อจ้า เอายกมาข้างนอกรถละยกผ้าขาวป้าข้างนอกดู ไปกินข้างนอกก็สิมองเห็นหมู่ก็สิเห็นแซ่บนำอยู่ อันนี้มาอันเกิดขึ้นได้ละ โอ้ย เด้อ
ขากล้องลงอีกบ่
กิน
หยิบไปน้ำจับไปน้ำไป
โอ้ยมาเด้อจ้ามากินข้าวนำกัน ขากล้องหักเลยเด้อจ้าบาทนี่
มาตา
ขากล้องหักแล้วจ้านี่ เรียบร้อยบ่ได้กินแล้ว เอากินกับน้องสาวคือเก่านั่นล่ะ เฮ้ย อยากให้หมู่เห็นกินแซ่บๆมึงดูเป็นแต่แซ่บเนาะจ้า มาเด้อมาเด้อกินข้าวเด้อจ้าผักหลายๆมีบักเขือมีบักทั่ว เสร็จแล้วบักทั่วพี่บักทั่วลี่อยู่พี่ มีหลายอย่างอยู่จ้ะผัก ได้ ว่าที่กินใน อ่างหมูเนี่ยปะ <laughs> ขากล้องหัก <laughs> ว่าจะกินข้าวเว้าพื้นผัวชูฟังอยู่ กล้องบัดมาหักซะ ตื่นขึ้นมาจักว่าเป็นจังไดผัวก็ได้ เฒ่าแล้วเฒ่าเลยพี่น้องเอ้ย เฒ่าแล้วเฒ่าเลยคืออยู่เฒ่าแล้วมาเป็นเด็กน้อยอีกนี่แล้ว เอาแต่ใจ หยิบเข้าไปเลยเดี๋ยวเคลียร์ ได้ผัวผู้เฒ่าเนาะพี่น้อง ผัวข่อยปีนี้ก็60 60 61แล้วเด้ เงินผู้เฒ่าแล้ว ข่อยอายุ40 44 45ห่างกันจักปีมื้อเจ้าว่า เฒ่าแล้วเฒ่าเลยคืออยู่เฒ่าแล้วเอาใจคือจักหน่อย โอ้ยแซ่บเด้พี่น้องเอ้ยมาเด้อ จับให้เบิ่งจั่งซี้ล่ะ ขากล้องหักแล้วพี่น้อง ถ่ายบ่คันได้พอ เดือนอยู่หักแหละ ถ้าไผบ่อยากกินอันดิบเฮ็ดแบบนี้กินแซ่บๆแล้วจ้ะ แซ่บเนาะ ผู้ใดมักตอนใหญ่ก็ซอยตอนใหญ่ๆโลด แต่กินแบบนี้สนิทใจอยู่จ้ะ จะกินดิบๆ กินกะคึด เดี๋ยวมื้อหน้าสิมาเล่าเรื่องผัวให้ฟังใหม่เด้อจ้ะ ไปซื้อขากล้องเฮ็ดก็ขากล้องใหม่ก่อน มาเด้อพี่น้อง เว้าพื้นผัวนี่ล่ะคันไปเว้าพื้นคนอื่นเดี๋ยวเขาสิฆ่าหัวเอา <laughs> กินข้าวเว้าพื้นผัวนี่โอ้แซ่บตัวนะพี่น้องเนาะ <laughs> อันกินข้าวไปเว้าพื้นผู้อื่นเนี่ย มันแม่นทาได้พี่น้อง อืม อืม ผัวเว้าพื้นนั่น10 ปีก็บ่จบดอกเว้าเรื่องพื้นผัว กินข้าวเว้าพื้นผัวนี่แหละ ให้น้องเมียฟัง มันก็ถ่ายได้แค่นี้ละจ้าขากล้องหักนี่ ขากล้องฉันหัก ไอ้ที่ขาตั้งนี่จ้ามันหักแล้ว เฮ็ดจังไดบุบัดนี้มันแตก ฉันใช้ไอ้ใส่ไม้เซลฟี่อยู่จ้าตอนนี้ โอ้ยว่าที่กินข้าวแซ่บๆแล้วเว้าพื้นผัวสู่ฟังแหน่ จ้าคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะจ้า เดี๋ยวไปเฮ็ดขากล้องใหม่ก่อนจะสิเว้าพื้นผัวสู่ฟัง ผู้ใดอยากฟังก็ เข้ามารอกดติดตามให้เด้อจ้า มารอ บ้านโคกพัดทินนี่เด้อจ้า สิเฮ็ดหยังกินงวดหน้า เว้าพื้นผัวกินข้าวแซ่บคือหยังนี่ตัว คำบักไง จ้าคลิปนี้เอาไว้แค่นี้แล้วจ้า สวัสดีจ้า